สวัสดีค่ะ ดิฉันนายกิติทัศน์ เตจะมงคล ชื่อเล่นว่าครูตั้ม เป็นรองผู้อำนวยการโรงเรียนสอนตัดผมวันเอ็นที และเป็นอาจารย์พิเศษภาคแฟชั่นผมหญิงของโรงเรียนสอนตัดผมวันเอ็นที และเป็นเจ้าของร้าน CR Haircut and Design ที่อำเภอแม่สาย จังหวัดเชียงราย การเรียนการสอนของดิฉัน คือเน้นผู้เรียนได้ปฏิบัติและลงมือทำได้มากที่สุด เพื่อให้เกิดผลประโยชน์ในด้านผู้เรียนได้นำไปปฏิบัติงานหรือใช้ในการประกอบวิชาชีพของตัวเองได้จริง เพื่อให้ผู้เรียนนั้นได้ผลประโยชน์มากที่สุด การเรียนการสอนของดิฉัน คือการเรียนในด้านของการตัดผม แฟชั่นต่างๆ และเป็นการนำเทรนด์ใหม่ๆ เพื่อมาสอนให้ผู้เรียนได้ศึกษาให้เข้าใจในด้านของแฟชั่น ในด้านของการทำผมผู้หญิง